มหาศึกล้างพิภพ Swallowed Star 14 บทที่ 30 โลก หลัวเฟิงรู้สึกประหลาดใจกับการดูดซับคริสตัลก้อนที่ 100 ในตอนนั้นเมื่อเขาดูดซับคริสตัลก้อนที่ 99 กรงเล็บด้านขวาของสัตว์ประหลาดเขาทองนั้นมีพลังของกฎการกำเนิดมากกว่าเดิมถึง 9 เท่า ขณะเดียวกัน พลังของกรงเล็บเพียงอย่างเดียว ก็มีความแข็งแกร่งเท่ากับความแข็งแกร่งของร่างกายทั้งหมด หลังจากดูดซับก้อนที่ 100 นี้สำเร็จ การหลอมรวมของกฎการกำเนิด ในตอนนี้มีพลังถึง 10 เท่า ดังนั้นแค่กรงเล็บด้านขวาเพียงอย่างเดียว ก็มีพลังมากกว่า 10 เท่าของร่างกาย เมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันมันมีพลังมากถึง 11 เท่า ด้วยความแข็งแกร่งของสัตว์ประหลาดเขาทอง ปลดปล่อยเทพแห่งโลก ด้วยความก้าวหน้าในระดับที่ 2 นี้ มันสามารถมีพละกำลังมากถึง 5 เท่าของความแข็งแกร่งของมัน และหลังจากกระตุ้นพลังงานโลหิต บวกกับพลังใหม่ 11 เท่า นั่นเท่ากับว่ามันมีพละกำลังมากกว่า 55 เท่า ปลดปล่อยความสามารถด้วยการเสริม ความแข็งแกร่งตามธรรมชาติด้วยการเฉือนของกรงเล็บขวามันแข็งแกร่งเท่ากับ 110 ครั้ง 110 ครั้ง มันคืออะไร แม้ว่าสัตว์ประหลาดเขาทองจะไม่ได้ใช้พลังงานวิญญาณ พลังงานทางพันธุกรรม จากความแข็งแกร่งทางกายภาพเพียงอย่างเดียว มันก็มีความแข็งแกร่งเท่ากับ 110 เท่า ขณะเดียวกัน ความแข็งแกร่งดั้งเดิมของมันก็มีมากพออยู่แล้ว บวกกับความเข้าใจของรูปปั้นเทพสัตว์ร้าย และสุดยอดเทคนิคหนึ่งกรงเล็บ พลังของมันจึงน่าตกตะลึงยิ่ง เนื่องจากความแข็งแกร่งของร่างกายที่เพิ่มขึ้น และเพิ่มสูงขึ้นไปอีกด้วยเทพของโลก และการเสริมพลัง สิ่งเหล่านี้ทำให้ความแข็งแกร่ง มันจึงทวีคูณยิ่งขึ้นไปอีก ดังนั้น มันจึงเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก สัตว์ประหลาดเขาทองธรรมดาธรรมดา ที่ฝึกกับเทพแห่งโลกและก้าวหน้าตามธรรมชาติเทียบไม่ได้กับเราด้วยซ้ำขณะเดียวกันหลัวเฟิงคิดว่าภายใต้สถานการณ์ปกติทั่วไปจะไม่มีโอกาสได้รับรูปปั้นเทพสัตว์ร้ายหรือดูดซับคริสตัลโลหิตการรวมกันของหลายปัจจัยพลังจิตที่แข็งแกร่งของหลัวเฟิงโครงสร้างของสัตว์ประหลาดเขาทองทางธรรมชาติทรัพยากรที่ก่อตัวขึ้นในจักรวาลเสมือน บวกกับโชคบางอย่างในที่สุดเราก็สร้างสัตว์ประหลาดเขาทองที่ทรงพลังยิ่งในขณะเดียวกันหากเปรียบเทียบกันแล้วร่างของเผ่าโมซาอ่อนแอมากและตอนนี้เราก็ยังไม่แข็งแกร่งพอความเข้าใจกฎการกำเนิดของสัตว์ประหลาดเขาทองก็มีไม่มากพอเทคนิคหนึ่งกรงเล็บจึงยังอ่อนแออยู่และตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นที่สองของเทพของโลก เราต้องพยายามฝึกให้มากความก้าวหน้าครั้งใหญ่ในเทพของโลกจะทำให้เราเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้น9เท่าถ้าทำสำเร็จแม้แต่ระดับที่3ก็อาจเป็นไปได้ นับตั้งแต่ที่ได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเคอร์ตี้อัจฉริยะอย่างแท้จริงที่สามารถฆ่าตัวตนอมตะในระดับขุนนางได้ ในขณะที่เขาอยู่ในระดับขั้นที่9ของผู้ครองดาวเท่านั้นจากการเล่าของอาจารย์ของเขาจักรพรรดิเจินเยี่ยนความทะเยอทะยานของหลัวเฟิงก็เริ่มเติบโตขึ้นเราก็ต้องการที่จะฆ่าตัวตนอมตะระดับขุนนางในระหว่างที่เราอยู่ในระดับผู้ครองดาวเหมือนกัน ยังไงซะเรายังมีร่างสัตว์ประหลาดเขาทองและเผ่าโมซาอยู่ทำไมเราจะทำไม่ได้ล่ะ หลัวเฟิงครุ่นคิดอยู่ภายใน อัจฉริยะที่ชื่อเคอร์ตี้นั้นเขาจะต้องพบกับปาฏิหาริย์ และความลับมากมายในระหว่างทำภารกิจแน่นอนมิฉะนั้นเพียงแค่อาศัยความเข้าใจในกฎการกำเนิดไม่สามารถทำได้ขนาดนั้นแน่ ดังนั้นหลัวเฟิงจึงไม่พอใจกับการเผชิญหน้ากับปาฏิหาริย์หลายครั้งของเขา จักรวาลกว้างใหญ่และมีการเผชิญหน้าสิ่งต่างๆที่น่าอัศจรรย์มากมายในการรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันใช้มันให้ดีมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะกลายเป็นนักรบที่แท้จริงได้ ถ้าเราฝึกฝนอย่างหนักบนโลกเป็นเวลา 2-3 ทศวรรษ เราอาจจะสามารถก้าวเข้าสู่ระดับผู้ครองดาวได้ จากนั้นความเข้าใจกฎการกำเนิดของเราจะสามารถก้าวหน้าด้วยความเร็วที่น่าทึ่ง ในระดับผู้ครองดาวเป็นช่วงเวลาของการเร่งความเร็วที่แท้จริง สิ่งที่หลัวเฟิงสามารถทำได้ในตอนนี้คือทำให้รากฐานของเขาแข็งแกร่งที่สุด ด้วยวิธีนี้เมื่อเขาไปถึงจุดสูงสุด ในฐานะผู้ครองดาวเขาจะปลดปล่อยความแข็งแกร่งอันน่าสะพรึงกลัวออกมา ในชั่วพริบตาเวลาก็ผ่านไปครึ่งเดือน ภายในห้องควบคุมของยานดาวเคราะห์หวินโม่ หลัวเฟิงและดีแลนยืนอยู่ที่แผงควบคุม เริ่มต้นการถ่ายโอนเข้าสู่ระบบสุริยะ เสียงของบาบาตะดังขึ้น นับถอยหลัง 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 คลืน ยานสั่นเล็กน้อย ด้วยการจำลองภายนอก 100% หลัวเฟิงมองเห็นพื้นที่ที่คุ้นเคย ดวงอาทิตย์ที่แผดเผาและดาวเคราะห์จำนวนมากในระบบสุริยะ เรากลับมาแล้ว หลัวเฟิงถอนหายใจยาวๆ ด้วยความโล่งใจ ดวงตาทอประกายมันมีความซับซ้อนภายใน หืม หลัวเฟิงจ้องมองไปยังดาวเคราะห์สีเขียวที่อยู่ใกล้โลก สีหน้าเผยให้เห็นรอยยิ้มเล็กน้อย นายท่านมีเรื่องอะไรน่ายินดีเหรอขอรับ ดีแลนถามด้วยความสงสัย ดูสิดาวเคราะห์ดวงนั้น หลัวเฟิงชี้ไปที่ดาวอังคาร หืม ดาวเคราะห์ชีวิตสีเขียวดวงนี้ทำไมเหรอขอรับ เนื่องจากเป็นดาวเคราะห์ที่ง่ายที่สุดในการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับมนุษย์ อีกทั้งพื้นผิวของมันไม่ใหญ่เกินไป และอย่างน้อยก็อยู่ไม่ห่างจากโลกมาก อย่างไรก็ตาม ด้วยความแข็งแกร่งและความก้าวหน้าในปัจจุบันของโลก พวกเขาได้เปลี่ยนดาวอังคารนี้ให้สามารถอยู่อาศัยได้ เป็นดาวดวงที่สองที่มีมนุษย์อาศัยอยู่ ดีแลนตกตะลึงอยู่ภายใน ราคาที่ต้องจ่ายในการสร้างดาวหนึ่งดวงให้มีชีวิต มันมากกว่าการซื้อดาวเคราะห์ทั้งดวง เป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม ตระกูลหลัวเป็นผู้นำทางช้างเผือกในปัจจุบัน จากสถานะและตำแหน่งของโลกปัจจุบัน มั่งคั่งอย่างมาก ช่วงเวลาที่พวกเขาเข้าสู่จักรวาลที่ห่างไกล ในการเดินทางกลับในแต่ละครั้ง พวกเขาจะต้องใช้เวลามากกว่า 3 ปีในการเดินทางผ่านรูหนอนออกมาดังนั้นมนุษย์จึงสร้างที่พักขึ้นบนดาวอังคารและเริ่มพัฒนามาจนมีสภาพอย่างที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน ดังนั้นภายในระบบสุริยะมนุษย์จึงอาศัยอยู่บนโลกและดาวอังคาร และกำลังพัฒนาทีละน้อยเพื่อเข้าสู่ดาวเคราะห์อีกหลายดวงในอนาคต ยานดาวเคราะห์หวินโม่ในฐานะยานจักรวาลระดับ F ที่ถูกยกระดับจากสมาพันธ์จักรวาลเสมือนโดยเทคโนโลยี มากมาย มันมุ่งหน้าไปยังโลกอย่างรวดเร็ว มุ่งหน้าเข้าสู่ชั้นบรรยากาศในฐานะยานจักรวาลระดับ F ไม่มีทางที่ระบบรักษาความปลอดภัยของโลกจะสามารถตรวจสอบพบได้ ว้าว ยานบินเยอะขนาดนี้เลย ดีแลนอดไม่ได้ที่จะอุทาน กระผมเดินทางในจักรวาลมามากมายไม่เคยเห็นยานบินกันมากมายขนาดนี้ หลัวเฟิงจ้องมองไปยังด้านนอกของยานเช่นกัน เขามีรอยยิ้มให้เห็นที่มุมปากยานเหล่านี้ไม่ได้เข้าสู่การถ่ายโอนเข้าสู่อวกาศมันเป็นเพียงยานที่ใช้สัญจรไปมาระหว่างโลกและดาวอังคารหรือดาวเทียมและสถานีอวกาศที่โคจรอยู่มากมาย เช่นเดียวกับรถโดยสารสาธารณะ มันเป็นเรื่องปกติสำหรับมนุษย์ในการดำเนินชีวิตประจำวันไปแล้วพวกเขาสามารถกินอาหารเช้าอยู่ที่โลกและในตอนเที่ยงหรือกลางคืนพวกเขาอาจจะไปกินบนดาวอังคารในขณะที่บางคนอาจจะขึ้นไปเที่ยวเล่นในตอนบ่ายและกลับมานอนที่โลกในตอนกลางคืน เหมือนเป็นการใช้ชีวิตปกติธรรมดาของมนุษย์ในปัจจุบันสำหรับตระกูลหลัวผู้นำทางช้างเผือกยานระดับ A และ B จำนวนมากนั้นไม่มีความหมายสำหรับพวกเขา มนุษย์บนโลกต้องจ่ายเพียงเล็กน้อยเพื่อนั่งในยานเพื่อเดินทาง ธุรกิจของตระกูลหลัวในการจัดการยานเหล่านี้พวกเขาเพียงจ้างพนักงานขับยานเท่านั้น เอาล่ะ ทุกคนออกจากยานได้หลัวเฟิงออกคำสั่ง ครับ บรรดาอารักขาลอยออกไปนอกยาน ดีแลนคุณปกปิดร่องรอยของพวกเขา ผมไม่ต้องการให้โลกแตกตื่น จู่ๆมีคนมากกว่า 1,000 บินผ่านชั้นบรรยากาศเข้ามา หลัวเฟิงหัวเราะเล็กน้อย ขอรับ ดีแลนพยักหน้าขณะยิ้ม ยานถูกเก็บไว้ในช่องเก็บของของบาบาตะ ดีแลนย้ายกลุ่มอารักขา ทุกคนเข้าสู่โลกภายใน อย่างไรก็ตามโลกภายในสามารถสร้างขึ้นได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในระดับผู้ครองดาวเท่านั้นทันทีที่ทะลวงเข้าสู่ระดับอมตะทุกคนจะสูญเสียความสามารถนี้ดังนั้นในระหว่างอยู่ในระดับผู้ครองดาวพวกเขาจะสร้างโลก 2-3 แห่งเพื่อเตรียมพร้อมไว้ และเนื่องจากค่าใช้จ่ายมีมากเช่นกันจำนวนโลกที่สร้างขึ้นจึงไม่มากมายนักไปกันเถอะขอรับดีแลนตามหลัวเฟิงไม่นานพวกเขาก็เห็นแผ่นดินเบื้องหน้านั่นคือมหาสมุทรแปซิฟิกสู้ สู้หลัวเฟิงเปลี่ยนทิศทางการบินเล็กน้อยภายหลังจากเห็นมหาสมุทรแปซิฟิกมุ่งหน้าสู่ทวีปเอเชีย เนื่องจากความเร็วในการบินของพวกเขา ภายใน 1-2 วินาทีในที่สุดก็มาอยู่เหนือทวีปเอเชีย ช่างเป็นดาวเคราะห์ที่สวยงามอะไรเช่นนี้ดีแลนมองดูดาวเคราะห์ด้านล่างดาวบ้านเกิดของนายท่านไม่เลวเลยแน่นอนโลกได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก่อนถึงยุคนิพพานโลกมีประชากรหนาแน่นในขณะนั้นระดับมลพิษเลวร้ายมากมีหมอกควันปกคลุมอยู่ทั่ว โลกทั้งโลกอยู่ในช่วงสุดท้ายของมันหลายเมืองกลายเป็นสนามเด็กเล่นสำหรับสัตว์ร้ายก่อตัวเป็นดินแดนรกร้างและพื้นที่ที่กว้างใหญ่ที่สุด คือมหาสมุทรกลายเป็นอาณาเขตของสัตว์ร้ายมนุษย์ทำได้แค่อยู่ในฐานเพื่อหลบซ่อนอย่างไรก็ตามเมื่อสามบุคคลทรงพลังออกจากโลกเพื่อสำรวจจักรวาลโลกก็เริ่มได้รับการเปลี่ยนแปลง ด้วยเทคโนโลยีและทรัพยากรจำนวนมากแม้กระทั่งสามารถเปลี่ยนดาวเคราะห์ธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นดาวเคราะห์ที่มีชีวิตการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของโลกเองก็กลายเป็นเรื่องง่ายมากมันสวยมากจริงๆหลัวเฟิงมองด้านล่างและอุทาน โลกทั้งใบกลายเป็นมหาสมุทรสีเขียวโดยมีดาวเคราะห์หลายประเภทแพร่กระจายไปทั่ว สัตว์ตัวเล็กๆที่เคลื่อนไหวอยู่ในป่าสัตว์เหล่านี้ เป็นเพียงสัตว์ปกติไม่ใช่สัตว์ร้ายในสมัยนั้นเมืองที่รกร้างในสมัยนั้นหายไปหมดเหลือไว้เพียงจำนวนเล็กน้อยเป็นเมืองรกร้างเล็กๆพวกมันได้รับการอนุรักษ์ไว้เหมือนพิพิธภัณฑ์สำหรับให้ชาวโลกสมัยใหม่เข้ามาเยี่ยมชมและศึกษา มันเปลี่ยนไปแล้ว ความหนาแน่นของมนุษย์ลดลง หลัวเฟิงจ้องมองไปที่เมืองด้านล่างขณะที่เขาบิน แทบไม่มีพื้นที่ทำการเกษตรและพื้นที่เพาะปลูกเลย ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่อาศัยของมนุษย์ ชานเมืองเมืองต่างๆ และเมืองต่างๆล้วนสวยงามมากท้องฟ้าเป็นสีฟ้าและบริสุทธิ์พื้นดินที่เขียวขจี แม้แต่ในเมืองที่พลุกพล่านที่สุด หายากที่จะเห็นตึกระฟ้าขนาดใหญ่ มีเพียงซากของตึกระฟ้าบางส่วนในอดีตเท่านั้น จบบทที่ 30 ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาช่วยติดตามและรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ Gpatha story นะครับ ขออนุญาตใช้เสียงสดๆของผมนะครับ ก่อนอื่นเลย อย่างที่ทุกๆท่านได้ทราบ เนื่องจากผมเพิ่งก้าวเข้าสู่พื้นที่แห่งการเริ่มต้น ดังนั้นจึงถือได้ว่าเป็นมือใหม่คนหนึ่ง และการที่เป็นมือใหม่นั้น การได้พบเจอสิ่งต่างๆ ในฐานะมือใหม่ โดยเฉพาะ feedback จากทุกๆท่าน ความคิดเห็น จากสมาชิก หรือแม้แต่จำนวนผู้ติดตามที่เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะการได้รับความเมตตาจากการสนับสนุนของผู้บริจาค ที่ช่วยบริจาคเข้ามาให้กับช่อง สิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้ดวงตาของผมทอประกาย สีหน้าเผยให้เห็นความปิติยิ่ง ดังนั้นสุดท้ายนี้จึงอยากจะกล่าวขอบคุณทุกๆท่าน ทุกๆความคิดเห็น และผู้ที่ช่วยบริจาคเข้ามาให้กับช่อง เป็นอย่างยิ่งนะครับ หวังว่าคลิปของผมจะสร้างความสนุกสนาน ความบันเทิง ให้กับทุกๆท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณมากครับ